สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทยกับครูรุ่งทิพย์คำธรนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องคำสรรพนามนะคะคำสรรพนามคืออะไร มีใครรู้จักไหมคะคำสรรพนามคืออะไร เราจะมาทำความรู้จักกันเลยคำสรรพนามคือคำที่ใช้แทนนามในประโยคสื่อสาร เราใช้คำสรรพนามเพื่อไม่ต้องกล่าวคำนามซ้ำๆนะคะคำสรรพนามมีอะไรบ้างคำสรรพนามแบ่งออกเป็น 7 ประเภทดังนี้ แต่ที่เราจะเรียนหลักๆเลยก็คือประเภทที่1เนี่ยแหละค่ะ ให้นักเรียนจำไว้จำไว้ให้ดีเลยนะคะ 1. สรรพนามที่ใช้ในการพูดก็คือบุรุษสรรพนาม แบ่งออกเป็น 3 บุรุษนะคะ ก็คือผู้พูด ผู้ฟัง และผู้ที่ถูกกล่าวถึงอาจจะมีอะไรบ้างก็คือบุรุษที่ 1 ผู้พูด เช่น ฉัน ดิฉัน ผม ข้าพเจ้า เรา หนู เป็นต้น 2 บุรุษที่2นะคะ สรรพนามบุรุษที่2ก็คือผู้ที่เราพูดด้วยเช่น ท่าน คุณ เธอ แก เป็นต้น และ 3 บุรุษที่ 3 ใช้แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึงที่เรากล่าวถึงนะคะ เช่นคำว่าท่าน เขา มัน เธอ แก เป็นต้นนะคะให้นักเรียนจำไว้เลย 3 บุรุษนี้เราจะใช้ในบทเรียนนี้นะคะต่อไปไปดูประเภทอื่นๆ 2. สรรพนามที่ใช้เชื่อมประโยคนะคะสรรพนามนี้ใช้แทนนามหรือสรรพนามที่อยู่ข้างหน้าและต้องการจะกล่าวซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้ยังใช้เชื่อมประโยค2ประโยคเข้าด้วยกัน ตัวอย่างเช่น บ้านที่ทาสีขาวเป็นบ้านของเธอคำว่าที่แทนคำว่าบ้านก็คือเชื่อมประโยคที่บ้านทาสีขาวกับประโยคที่2ก็คือบ้านของเธอนะคะ ต่อไป 3. สรรพนามบอกความชี้ซ้ำเป็นสรรพนามที่ใช้แทนนามที่อยู่ข้างหน้า เมื่อต้องการเอ่ยซ้ำโดยไม่ต้องการเอ่ยนามนั้นซ้ำอีก เพื่อแสดงความหมายแยกออกเป็นส่วนๆ ได้แก่คำว่า บ้าง ต่าง กัน ตัวอย่างเช่น นักศึกษาต่างแสดงความคิดเห็น สตรีกลุ่มนั้นทักทายกันนะคะ ต่อไป 4. สรรพนามชี้เฉพาะ เป็นสรรพนามที่ใช้แทนคำนามที่กล่าวถึงที่อยู่ เพื่อระบุให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ได้แก่คำว่า นี่ นั่น โน่น โน้น ตัวอย่างเช่น นี่เป็นหนังสือที่ได้รับรางวัลซีไรต์ในปีนี้ นั่นรถจักรยานยนต์ของเธอ อ่ะต่อไปนะคะ 5. สรรพนามบอกความไม่เจาะจง คือสรรพนามที่ใช้แทนนามที่กล่าวถึงโดยไม่ต้องการคำตอบ ไม่ชี้เฉพาะเจาะจง ได้แก่คำว่า ใคร อะไร ที่ไหน ผู้ใด สิ่งใด เป็นต้น ตัวอย่างเช่น ใครๆก็พูดเช่นนั้น ใครก็ได้ช่วยชงกาแฟให้หน่อย ต่อไปนะคะ 6. สรรพนามที่เป็นคำถาม คือสรรพนามที่ใช้แทนนาม เป็นการถามที่ต้องการคำตอบ ได้แก่คำว่าใคร อะไร ไหน ผู้ใด ตัวอย่างเช่น ใครหยิบหนังสือบนโต๊ะไป อะไรวางอยู่บนเก้าอี้ และสุดท้ายนะคะ 7. สรรพนามที่เน้นความตามความรู้สึกของผู้พูดนะคะ สรรพนามชนิดนี้เนี่ยใช้หลักคำนามเพื่อบอกความรู้สึกของผู้พูดที่มีต่อบุคคลที่กล่าวถึง ก็คือเป็นบุรุษที่ 1 กล่าวถึงบุรุษที่ 3 นะคะ ตัวอย่างเช่น คุณพ่อท่านเป็นคนอารมณ์ดี บอกความรู้สึกยกย่อง คุณจิติมาเธอเป็นคนอย่างนี้แหละ บอกความรู้สึกธรรมดาอ่ะเราก็ครบทั้งหมด 7 ประเภทแล้วนะคะ แต่หลักๆเลยให้เราจำประเภทที่ 1 นะคะสำหรับงานวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือทักษะภาษา หน้าที่ 54 ข้อที่ 3 มีจำนวน 10 ข้อย่อยนะคะ ให้นักเรียนขีดเส้นใต้นักเรียนอ่านคำสั่งดีๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ